วันนี้สิ่งที่ผมจะมาคุยกันก็คือเรื่องของ ชีวิต ตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ป่วยมะเร็งเยอะแยะนะครับ เวลารักษาเออต้องเราต้องการจะยืดชีวิตจะให้หายหมดหายขาดเนี่ยทีนี้คำถามหนึ่งซึ่งผมก็ เริ่มสงสัยชีวิตคืออะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยว่าชีวิตคืออะไร ซึ่งถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเข้าใจเรื่องโรคภัยไข้เจ็บรู้จักวิธีดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ แล้วก็อาจจะมีส่งผลทำให้เราสามารถแก้ไขเรื่องความชราภาพทำให้เราอายุมั่นขวัญยืนได้นะครับ ชีวิตคืออะไรเนี่ยเราต้องเรียนรู้จากอดีตสู่ปัจจุบันสู่อนาคตนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมที่เราจะเป็นเข้าสู่สังคมสูงวัยนะครับทีนี้ คำว่าชีวิตเป็นอะไรที่เรา คิดว่าเราเข้าใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ ที่สำคัญคืออย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ชีวิตของใครคือของเขานะครับ ถ้าเราไปเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะมีปัญหา เปรียบเสมือนกับเราไปเปรียบเทียบดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ซึ่งจะส่องแสงเมื่อแสงเมื่อเวลาของเขามาถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาเขามาเองถึงเวลาเขาไปเขาไปเองนะครับบางคนบอกชีวิตก็คือการเดินทางเนี่ยให้สนุกกับทุกย่างก้าวก็หมายความว่าถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเป็นบวกกับชีวิตเนี่ยชีวิตเราก็จะมีความสุขจะยาวจะสั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งแล้วแต่บางคนก็บอกอธิบายไม่ได้บอกแล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับจงเลือกวิธีที่จะเดินไปข้างหน้าดีกว่าหยุดหรือย้อนกลับไปอดีตไม่มีประโยชน์นะครับเพราะชีวิตคือการเดินทาง ไกลเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินทางไกลวางแผนดีๆชีวิตเราก็จะมีความสุข ทางวิทยาศาสตร์ชีวิตคืออะไรล่ะ ทางศาสนาก็เป็นแบบหนึ่งทางปรัชญาก็แบบหนึ่งเป็นอะไรที่เข้าใจยากมากเพราะว่าขึ้นจากความคิดความเป็นจริงและความเชื่อทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องชีวิตค่อนข้างยากนะครับก็มีหลายๆคนพยายามตั้งนิยามชีวิตบางคนก็บอกว่าชีวิตก็เหมือนกับหนังสือนะครับแล้วก็บางบทก็จะซึมเศร้าบางบทก็มีความสุขนะครับบางบทก็ตื่นเต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือเป็นหนังสือที่เปิดไปแล้วเนี่ยเปิดย้อนกลับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นไปตามทิศทางเดียวนะครับแล้วก็ทุกๆวันก็จะเป็นหน้าใหม่ทุกๆเดือนก็เป็นบทความใหม่ทุกๆปีก็อาจจะเป็นหนังสือเล่มใหม่อันนี้พูดโดยอดีตประธานาธิบดีของอินเดียนะครับนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลหลายคนเนี่ยพยายามให้นิยามของว่าชีวิตคืออะไรนะเช่นคุณเออร์วิน ชโรดิงเกอร์นะครับก็ให้นิยามไปนะฮะซึ่งเขาได้รางวัลโนเบลปี หนึ่งเก้าสามสาม นะครับแล้วก็พูดเรื่องนี้ประมาณ หนึ่งเก้าสี่สาม ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณพอลเนิร์สเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะเขาค้นพบวัฏจักรของเซลล์หรือว่ากลไกการที่เซลล์จะเจริญเติบโตแบ่งตัวเป็นยังไงเนี่ยมันต้องผ่านวัฏจักรของเซลล์เนี่ยนะฮะแล้ว เขาเขาก็สนใจเรื่องชีวิตเขาก็มาพูดถึงเรื่องชีวิตชีวิตเนี่ยถ้าเราดูความหมายชีวิตเนี่ยคำมาจากคำว่าชีวะตะก็คือว่า ธาตุหรือความเป็นอยู่นะครับกับปัจจัยคือปัจจัยของความเป็นอยู่ บรรจุก็คือการดำเนินชีวิตนะครับทางด้านชีววิทยาเนี่ยชีวิตเนี่ยคือสภาวะ ของ การที่มีคุณสมบัติทางชีวภาพนะนี่คือพูดตามวิทยาศาสตร์เช่นการ สืบพันธุ์มีลูกหลานเจริญเติบโตตอบสนองต่อสิ่งเร้าและรักษาสมดุลของร่างกายถ้าเป็นทางการแพทย์แผนจีนก็คือหยินหยางสมดุลเป็นต้นนะครับชีวิตเนี่ยเป็นสถานะที่แยกออกมาระหว่าง สิ่งมีชีวิตหรือสารอินทรีย์ออกจากสิ่งไม่มีชีวิตต่างๆนะครับแล้วก็มีกระบวนการเจริญเติบโตมีการสันดาปเรื่องเมตาบอลิซึมการสืบพันธุ์เพิ่มจำนวนและในที่สุดเนี่ยก็เข้าก็ต้องทำรงภาวะของความสมดุลที่เรียกว่า homeostasis และมีบางอย่างที่อยู่ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเช่นพรีออนพรีออนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ว่าทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะเลยเขาสามารถเพิ่มปริมาณได้นะแต่เขาไม่เรายังไม่นับว่าเป็นชีวิตเป็นสิ่งที่คล้ายชีวิตแต่ไม่ใช่ชีวิตเป็นต้นนะครับพีระมิดของชีวิตเนี่ยในโครงสร้างของวิทยาศาสตร์ก็เริ่มต้นจากเราเป็น เป็นเป็นร่างกายนะครับเป็นโครงสร้างนะครับแล้วก็มีชีวนิเวศระบบต่างๆนะครับมีระบบสังคมประชากรนะครับแล้วก็ระบบอวัยวะต่างๆเนี่ยเซลล์ลงไปถึงระดับโมเลกุลถึงอะตอมนี่เป็นสิ่งต่างๆของโครงสร้างของพีระมิดของชีวิตนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีการพูดอีกแบบในศาสนาต่างๆก็ไม่เหมือนกันเช่นชีวิตก็คือการเดินของของของขันธ์ห้านะครับร่างกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ต้องดูกับความจริงตามธรรมชาติที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งในในลักษณะของศาสนานะครับไอ้เจ้าพรีออนเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะคนที่ค้นพบพรีออนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดทางวิทยาศาสตร์นะครับคือคุณสแตนเลย์ พรูซีเนอร์นะครับเพราะตอนแรกเขาก็ไม่แน่ใจมันคืออะไรมันอาจจะเป็นโปรตีนที่มันมีการพับผิดปกติปรากฏว่า มันสามารถที่จะขยายตัวได้แล้วก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้นะฮะแล้วก็ติดเชื้อได้ด้วยทำให้ติดต่อได้ด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตมันเป็นแค่โปรตีนนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วตอนนี้เนี่ยโรคที่เกิดจากพรีออนนี่เยอะมากจริงๆเยอะจนน่ากลัวถ้ามีเวลาผมก็จะนามานำเสนอให้ฟังต่อไปนะครับอันหนึ่งที่น่าสนใจมากชีวิตมาจากไหนชีวิตเนี่ยก็มีทฤษฎีมากมายเลยนะครับทางวิทยาศาสตร์อันแรกคือมาจากสายฟ้าเช่นมีประกายไฟฟ้าออกมาแล้วทำให้สารต่างๆมารวมกันกลายเป็นสารอินทรีย์นะครับโดยการทดลองที่ว่า มิลเลอร์ยูเรนะครับก็ สร้างสิ่งแวดล้อมขึ้นมาแล้วก็มีสารต่างๆเคมีต่างๆนะครับเช่นคาร์ คาร์บอนอะไรต่างๆออกซิเจนไฮโดรเจนแล้วก็ผ่านประจุไฟฟ้าเข้าไปเรื่อยๆปรากฏว่ามันสามารถจะรวมกันจนที่สุดกลายเป็นสารอินทรีย์ขึ้นมาได้ก็แสดงว่าเป็นไปได้ว่าในสมัยก่อนในหลายล้านปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีฟ้าผ่าลงมาที่โลกยังไม่มีสิ่งมีชีวิตแต่ว่ามันจะมีสารประกอบต่างๆอยู่เนี่ยมันเกิดผ่าและเกิดปฏิกิริยามารวมกันก็เลยทำให้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าเอามาจากอวกาศนะครับอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่เขาพบว่าเอออวกาศมันมีสิ่งมีชีวิตจริงๆนะคล้ายๆแบบสารอินทรีย์ต่างๆเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า สิ่งมีชีวิตอาจจะมาจากอวกาศแล้วมาลงเช่นอุกาบาตลงมาชนโลกแล้วก็เอาสารต่างๆเข้ามาในสุดก็เกิดการรวมกันจนกระทั่งเกิดเป็นสารอินทรีย์และเป็นสิ่งมีชีวิตในที่สุด อันที่สามก็คือทฤษฎีที่ว่า alkaline vent theory ก็คือว่าโลกยังร้อนอยู่ใต้ดินเนี่ยมันจะมีความร้อนข้างในโลกเดือดอยู่ตรงกลางก็จะปล่อยสารต่างๆมันจะมีแก๊สมีอะไรมีภาวะต่างๆออกมาทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีอยู่ใต้มหาสมุทรจนกระทั่งเกิดเป็นสารอินทรีย์หรือ organic substance แล้วก็มารวมกันกลายเป็นสารสิ่งมีชีวิตในที่สุดนะครับอันนั้นโดยคุณไมเคิลรัสเซลนะครับเคยพูดไปหลายปีเลย แต่ทฤษฎีเก่าเนี่ยก็เชื่อว่าชีวิตมาจากสิ่งไม่มีชีวิตคือ abiogenesis ก็คือเช่นฟ้าผ่ามาแล้วก็ทำให้ต่างๆมารวมเป็นสารอินทรีย์แล้วก็ด้วย ปฏิกิริยาใหม่ทำให้กลายเป็นสารที่เป็นสารชีวิตโดยเฉพาะกลายเป็นสารประกอบพวก ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ในสุดเป็นชีวิตในที่สุดนะครับจากการทดลองในห้องทดลองเป็นต้นนะครับมีอีกอันหนึ่งที่เขาเชื่อว่า มาจากต่างดาวเรียกว่า panspermia ก็คือว่า ชีวิตชีวิตเนี่ยอยู่ต่างดาวแล้วก็เดินทางมาที่โลกนะก็มีคนพูดถึงมากมายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม โดยคุณสแฟนนะครับ แอมฮิเนสเนี่ยครับซึ่งเขาได้รางวัล Nobel Prize ในปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม ก็เชื่อว่าชีวิตเนี่ยมาจากอุกกาบาตดาวหางนะครับที่เรียกว่า meteor เป็นต้นนะครับอันหนึ่งที่น่าสนใจคือโครงการ นาซา เนี่ยเขาไปค้นพบ อุกกาบาตหรือว่าพวกดาวดาวดาวตกต่างๆนะที่ที่เรียกว่า asteroid เนี่ยชื่อเบนนูเนี่ยในในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วก็มีโอกาสจะชนโลกได้เนี่ยปรากฏว่าเจ้าดาวหางเบนนูเนี่ยมันมีสารต่างๆมากมายแล้วก็มีการประกวดชื่อตั้งชื่อเบนนูนะที่เป็นชื่อของนกในตำนานของอียิปต์โบราณนะครับแล้วหน้าตาไม่คล้ายยานอวกาศแล้วก็ไปสำรวจบน ไอ้ asteroid นี้ก็ไปพบสารประกอบน่าสนใจมีทั้งสารประกอบอินทรีย์สารประกอบอะมิโนและ อาร์ เอ็น เอ อยู่ในก้อนอันนี้แสดงว่าไอสารอินทรีย์ที่เป็นต้นตอของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาจากต่างดาวได้แล้วก็มาชนโลกอันนี้ก็เป็นตัวที่พิสูจน์สนับสนุนว่าชีวิตแรกในโลกเนี่ยมาจากต่างดาวที่เรียกว่า panspermia นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบนิยามของชีวิตแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปคือเราจะทำยังไงให้มีชีวิตที่สุขภาพดียืนยาวนะฮะแล้วก็ปลอดโรคโดยเฉพาะปลอดมะเร็งหรือถ้าเป็นมะเร็งก็ต้องหายขาดหายหมดแล้วก็ยืดชีวิตได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะพูดต่อไปในคลิปต่างๆต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นชีวิต การทำการและสมดุลของชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อให้เรามีความสุขภาพที่ดีมี สุขกายสบายใจสตังพอใช้แล้วก็สงบและเสรีภาพเป็นสิ่งต่างๆที่เราต้องการก็คือเป็นสมดุลนะครับจาก Love Life Love Work Balance นะครับเป็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากและอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวว่าชีวิตนี้เนี่ยเหมือนกับการขี่จักรยาน สองล้อถ้าเราไม่ให้ชีวิตเคลื่อนไหวต่อไปอย่างมีสมดุลจักรยานล้มก็เหมือนกับว่าถ้ามันเสียสมดุลเราก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บเหลือสีเสียชีวิตได้ในที่สุดนะครับและนอกจากนั้นเมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วถ้าเราสามารถจะพัฒนาจนเรามีอายุที่ยืนยาวแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากจาก World Economic Forum ที่มีการประชุมที่เมืองดาวอสที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ longevity economy ซึ่งสำคัญมากสำหรับเศรษฐกิจไทยเพราะตอนนี้เนี่ยสังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นการที่อายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือต้องมีการดูแลตอนที่อายุมากนะครับเพราะเรื่องเศรษฐกิจต่างๆก็มีการคุยมากมายรัฐบาลก็นำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาประสานเพื่อมาพัฒนาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสังคมผู้สูงอายุนะครับเพราะอัตราผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและคนที่ทำงานก็น้อยลงการเก็บภาษีจะทำอย่างไรดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจเรื่องชีวิตเรามาประยุกต์ใช้ได้แล้วเรามีชีวิตยืนยาวเราก็จะต้องมีชีวิตที่ดีสงบสุขและ มีสตังค์พอใช้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีวิธีต่างๆมากมายและต่อไปในอนาคตสิ่งต่างๆจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าจากตอนนี้เนี่ยทุกอย่างจะมารวมกับปัญญาประดิษฐ์มารวมกับคอมพิวเตอร์ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ธรรมดาถึงควอนตัมคอมพิวเตอร์จะเกิดระบบต่างๆเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นการแพทย์วิทยาศาสตร์ การดูแลรักษาผู้ป่วยหรือว่างานวิจัยต่างๆมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปต่อไปนี้เนี่ย ปัญญาประดิษฐ์ก็จะมีส่วนร่วมเข้ามาช่วยกำหนด ชะตาชีวิตอนาคตของโลกมนุษย์ในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นี้ขอบคุณครับ